คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถเอาชนะโชคชะตาและสร้างโชคดีให้กับตัวคุณเองได้ คนเราส่วนมากมักจะมองคนสำเร็จว่าเป็นคนที่โชคดีจริงไหมครับ แน่นอนครับพวกเขาโชคดี แต่โชคดีก็มีที่มาที่ไปนะครับ โชคดีเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอจริงไหมครับ หลายคนเนี่ยไม่สามารถตอบรับดีลธุรกิจ ไม่สามารถที่จะเปิดรับโอกาสได้ เพราะว่าพวกเขาไม่เคยฝึกซ้อมตัวเอง ไม่เคยเทรนตัวเอง ไม่เคยพร้อมทั้งด้านทักษะการคิด ทักษะด้านอารมณ์ ทักษะด้านการตลาดหรือการขาย หรือแม้แต่การทำธุรกิจครับ คนที่ไม่มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยไม่สามารถตกลงรับโอกาสได้เลยครับ หรือแม้แต่การที่ตกลงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมั่นใจ มีความกลัว หวาดระแวง และสงสัยครับ สุดท้ายเป็นที่มาของผลลัพธ์ที่ยอดแย่ ถ้านักกีฬาโอลิมปิกฝึกซ้อมแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนจะแข่งขัน จะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าหากว่าตัวคุณเองหรือว่านักกีฬาโอลิมปิก ฝึกซ้อมนะครับอย่างน้อยเป็นปีๆ คุณคิดว่าคุณจะมั่นใจขึ้นไหมครับ คุณคิดว่ากล้ามเนื้อคุณจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณสั่งการไหมครับ แน่นอนครับ คนที่เขาโชคดีมาจากการที่เขาเตรียมตัวเองให้พร้อมในทุกๆโอกาส เขาจะไม่ซ้อมก่อนที่จะแข่งครับ แต่เขาจะเตรียมตัวเองทุกวันทุกๆบริบท ให้เขาพร้อมอยู่เสมอครับ และนั่นแหละครับที่มาของคำว่าโชคดี เมื่อคุณเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องมองหาโอกาส ต้องแสวงหาโอกาส ต้องกล้าที่จะไปหาโอกาส ต้องกล้าที่จะเปิดรับโอกาสครับ คำว่าโอกาสเนี่ยบางครั้งเนี่ยอยู่ๆมันก็เข้ามาหาเรา แต่บางครั้งเราก็ต้องวิ่งไปหามัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ ทั้งโอกาสและเราต่างคนต่างดึงดูดกันและกัน ต่างคนต่างวิ่งหากันและกันครับ ตอนที่โอกาสมันวิ่งเข้ามาต้องกล้าที่จะตอบรับตกลงครับ หลายคนบอกว่าฉันยังไม่พร้อม ก็เลยไม่สามารถที่จะตกลงได้ หรือบางคนบอกว่าฉันยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน หลายคนคิดว่าโอกาสเนี่ยมันคงจะเข้ามาอีก แต่เชื่อนะครับว่าบางครั้งโอกาสก็เข้ามาแค่ครั้งเดียว อาจจะเป็นครั้งสำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามครับที่ทำให้คุณเนี่ยไปข้างหน้า เป็นโอกาสให้กล้าที่จะตอบรับมันเอาไว้ รวมถึงครับ รู้จักที่จะแสวงหาโอกาส โอกาสและโชคดีมันมาจากไหนกันครับ มันมาจากคนครับ คุณต้องพบเจอคนให้มากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณ เพื่อนของคุณ partner ทางธุรกิจ หรือใครก็ตามที่คุณมีโอกาสพบเจอ เพราะบางคนนะครับเขามี connection บางคนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา เขาอาจจะแนะนำเราไปสู่ธุรกิจใหม่ๆก็ได้ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะให้คำปรึกษากับเรา บางครั้งเนี่ยเราไม่เคยเห็นนวัตกรรมใหม่มาก่อน เราอาจจะได้เห็นมันนะครับ เพราะฉะนั้นคนนะครับเป็นคนที่นำโชคดีมาให้ เราต้องรู้จักที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คนครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วว่าคนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับโชคดี แต่ขณะเดียวกันครับ คนก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เราได้รับโชคร้าย คู่รักหรือว่าเพื่อนหรือว่า partner ทางธุรกิจ หรือแม้แต่ลูกค้าครับ ก็สามารถทำให้คุณโชคร้ายได้ เพราะฉะนั้นจะต้องคัดกรองผู้คนให้ดีที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับ และหลายครั้งครับที่เรามักจะมีโชคดีจากการที่เราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมบางอย่างที่เกื้อกูล ส่งเสริมสนับสนุนเรานะครับ บางครั้งคุณเคยเป็นไหมครับที่อยู่ในคอร์สเรียน อยู่ในสัมมนาหรือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีแต่คนที่เขาเป็นนักธุรกิจ คนที่เขามีความคิดเดียวกัน คนที่เขาคิดบวก อย่างเช่น กลุ่มสมาธินะครับ เวลาที่เราเนี่ยชอบนั่งสมาธิ ไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขานั่งสมาธิ เราก็จะเห็นด้วยตรงกัน พลังงานตรงกัน บางครั้งคุณชอบเทรดหุ้นนะครับ คุณก็ไปอยู่กับคนที่เขาชอบเทรดครับ ก็จะมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเลยทีเดียว คุณชอบอ่านหนังสือก็จะมีสมาคมเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือ คุณชอบทำธุรกิจการขายการตลาด ก็ไปอยู่กับกลุ่มคนแบบนี้ กลุ่มคนที่เหมาะสมครับ นโปเลียนฮิลท่านบอกไว้ว่า จะสามารถ support เราส่งเสริมเราไปสู่พลังงานที่ดี ความเชื่อที่ดี การตัดสินใจที่ดี รวมถึงลู่ทางที่ดีด้วยครับ เพราะคนเหล่านี้นะครับมีอิทธิพลต่อความคิดของเรามากๆ และอิทธิพลสำคัญต่อมานะครับก็คือสถานที่สถานการณ์ต่างๆ ที่คุณใช้เวลาอยู่กับมัน สถานที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นพลังงาน เราทุกคนเป็นพลังงาน ทุกสิ่งรอบตัวเรานะครับเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นสถานที่บรรยากาศที่คุณใช้เวลาด้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานที่คุณเนี่ยอยากจะมีอยากจะเป็น หรือสิ่งที่คุณได้รับมา ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ คุณต้องระวังเรื่องของพลังงานนะครับ ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานโล่งๆ ปลอดโปร่ง อบอุ่น และสบายใจ ตรงไหนล่ะครับที่คุณชอบ ก็ไปอยู่ตรงนั้น แน่นอนครับ พลังงานจะเกื้อกูลให้คุณเนี่ยสามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ บางคนนะครับ มีหัวที่อยากจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จ อยากจะโชคดีในชีวิต แต่ว่าสถานที่สถานการณ์ต่างๆ บรรยากาศนะครับ มันไม่เกื้อกูลให้เขาสำเร็จ คุณอาจจะเรียกสิ่งนี้ก็ได้นะครับว่าแรงกระตุ้นครับ แรงกระตุ้นเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมและผู้คนเป็นแรงกระตุ้นให้คุณโชคดีได้ครับ และการสร้างโชคดีต่อมานะครับ คุณต้องรู้จักที่จะ present ตัวเองนำเสนอตัวเองให้ต่อโลกนี้บ้าง บางครั้งนะครับ คุณเก่งมากแต่ไม่มีใครเจอคุณ มันก็ไม่มีโอกาสและโชคดีนะครับ คุณต้องกล้าโปรโมตตัวเอง ที่ฮาร์ฟเอเคอร์นะครับเจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านท่านได้กล่าวไว้ว่า เราต้องเต็มใจโปรโมตตัวเอง เราจึงจะร่ำรวย ต้องกล้าให้คนรู้จักคุณ คุณเห็นโรเบิร์ตคิโยซากิไหมครับ พ่อรวยสอนลูก เขาโปรโมตตัวเอง ทั้งที่มีโค้ชด้านการเงินเยอะมากเลยนะในโลกใบนี้ แต่คนเนี่ยก็วิ่งเข้าหาโรเบิร์ตคิโยซากิ ทุกคนเชื่อว่าถ้าอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกฉันจะรวย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรู้เรื่องการเงิน คุณก็ศึกษาพ่อรวยสอนลูก เห็นไหมครับ เขากล้าโปรโมตตัวเองขึ้นมา ว่าเขาเป็นใคร คุณจะต้องสวมมงกุฎและบทบาทให้กับตัวเองครับ หลายครั้งนะครับที่ในชีวิตของคนเราเนี่ยเราใช้ชีวิตด้วยบทบาทและความคาดหวังของพ่อแม่ หลายครั้งครับ เราอยู่บนบทบาทความคาดหวังของสังคมและคนอื่นครับ จนเราไม่เป็นตัวของตัวเอง การเอาชนะโชคชะตาเนี่ยมันมาจากการที่คุณมีสัญชาตญาณในการเลือก เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเป็น อยากทำอะไร อยากคิดอะไร อยากเชื่ออะไร เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือด้านความสำเร็จนะครับ คุณจะเห็นว่าคนสำเร็จเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และพวกเขาเชื่อแบบนั้นอยู่เสมอ พร้อมกับยืนหยัดเพื่อสิ่งนั้น แม้แต่อีลอน มัสก์นะครับ คนอื่นบอกว่าอย่าไปทำเลย จรวดเนี่ยมันจะล้มละลายนะ มันจะล้มเหลวนะ แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดเชื่อว่า มันจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่น ธุรกิจอวกาศ การสร้างจรวดนะครับที่พาเศรษฐีเนี่ยไปท่องเที่ยวที่อวกาศแล้วกลับมาที่โลกอย่างปลอดภัยครับ มันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไง เพราะว่าพวกเขาเชื่อในโชคชะตาครับ รวมถึงแจ็คหม่าครับ เขาบอกว่าเขาจะก่อตั้งบริษัทขึ้นมา แต่เพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วย ไม่มีใครเชื่อเลย แต่แจ็คหม่าเนี่ยมีสัญชาตญาณบางอย่างครับ พวกนี้เนี่ยบางคนก็เรียกว่ามีสัมผัสแห่งไมดัสนะครับ คือสัมผัสแห่งพระเจ้า เขาเชื่อว่าเขาคู่ควรจะได้รับสิ่งต่างๆ ความโชคดีมาจากการที่คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และตัดสินใจอย่างถูกต้อง ลงมือทำ พูด คิดอย่างถูกต้อง สอดคล้องกับความโชคดี หลายคนเนี่ยอยากจะโชคดี แต่ว่าลงมือทำไม่ค่อยสอดคล้องนะครับ เชื่อไม่ค่อยสอดคล้อง เพราะฉะนั้นจงให้ทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันที่สุด และสิ่งสำคัญสุดท้ายนะครับในการสร้างโชคดี คุณยังคงทำอยู่ ยังคงสม่ำเสมอ ยังคงต่อเนื่อง คุณยังคงพัฒนาตัวเอง นั่นแหละครับ เรียกว่าโชคดี คุณรักมันจริงๆไหม ไอ้เป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้ ทุ่มเทให้กับมันครับ อุทิศเวลาให้กับมัน เต็มใจอยู่กับมัน หลงไหลในมัน แล้วความหลงไหลนี้จะสร้างโชคดีให้กับคุณ การเอาชนะโชคชะตาเพียงแค่คุณหลงไหลกับสิ่งที่คุณทำเท่านั้นเอง มีใครฝึกทำสิ่งไหนได้บ้างครับ ยังไงแชร์มาใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ